สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กันใน ID บากินะครับผม เดี๋ยวผม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เดี๋ยวนะ ใช่ไหม นี่ คือผมแบบไม่อยากจะโม้นะครับ ตอนนี้ก็คือ นี่เป็นสายฟรีผมนะ แม็ก 5 ตัวแล้วนะครับ 9 ดาวแม็กนะ ก็คือตอนนั้น เล่นมาตั้งแต่รอบของบากินะครับ แล้วตอนนี้ก็ได้ 9 ดาวแม็ก 5 ตัวแล้วนะครับ ตัวต่อไปผมอาจจะทำบากิก็ได้เพราะไอดีนี้บากิ แต่เดี๋ยวรอดูอีกทีที่ตอนนั้นน่ะมีกบพอทำบากิแล้วแหละ แต่ว่าแบบคุณกินนะดิ คุณกินมันโหดมากอะดิ มันก็ต้องทำอะนะ ทำก่อน เดี๋ยวค่อยรอคิดดูอีกทีว่าผมจะทำยังไงนะครับ นี่ก็มีเอเลนนะ แล้วก็มี เนี่ยผมทำตัวอวยนะ อันเนี้ยคือผมอวยเอเลนเนี่ยผมก็เลยทำนะ แต่ถามว่าตอนนี้มันเล่นยากไหมผมว่ามันเล่นยากนะ เพราะว่าด้วยความที่มัน เปราะอะ แล้วมันไม่ได้แบบว่าเป็นตัวชนธรรมชาติอะ เดี๋ยวนี้มันต้องตัวชนธรรมชาตินะ ผมมองว่ามันแบบตัวมันเก่าแล้วมันก็เลยทำให้มันไม่ได้หนาเท่าที่ควรอะนะ แต่ว่าถามว่าเล่นได้อยู่ไหมก็เล่นได้อยู่นะ ก็ยังโหดอยู่ แต่ถ้าเทียบกับตัวชนธรรมชาติแบบคุณกินอย่างเงี้ยมันก็เทียบความถึกไม่ได้อยู่แล้วนะครับ แต่เมื่อก่อนเนี่ยมันถึกข้ามไปแบบมันถึกมากนะครับ ตอนนี้ก็ 5 ตัวนะครับ เดี๋ยวเราลองไปใช้กันดูนะ 5 ตัว 9 ดาวแม็กของเราใน ID บากินะ เกียร์ก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวให้ดูเกียร์เต็มๆอีกแล้วกันนะครับ รอบเดตด้วยแล้วกันเนาะว่าตอนนี้ไปดียังไงนะ เห็นผมบอกว่าตอนนี้หลักๆอะผมจะเล่น ID บากิ ID หลักเป็นหลักนะ ส่วน ID อื่นๆเนี่ยผมก็จะเล่นบ้างไม่เล่นบ้างนะครับ แล้วแต่แบบ วันเวลาอะไรอย่างนี้นะครับ จะถามว่าทำไมผมไม่ค่อยอัปเดต เพราะว่ามันไม่ค่อยมีอะไรนะครับ มันก็เหมือนเดิมอย่างเงี้ย แล้วเพชรดูดิ เพชรผมก็ไม่ได้ดองนะ เพราะว่าผมแบบชอบเปิด 40 ไง อย่างที่รู้นะครับว่าผมมันจอม 40 เพชรอยู่แล้วนะครับ ส่วนใหญ่ก็ ไม่ได้ก็ไม่ได้ ได้ก็ได้ตามนั้นนะครับ ส่วนใหญ่ถ้าเปิด 200 ก็จะมีเฉพาะบางครั้งที่แบบเพชร 200 พอดีอย่างเงี้ยก็จะเปิด ส่วนนี้ <laughs> ได้มาแบบฟุกๆนะครับ ID แบบลั่นเลยนะครับตอนนั้นนะ นี่ก็ได้แบบฟุกๆอีกนะครับ เนี่ยส่วนใหญ่ชอบตกแต่งนี่คือผมโคตรดวงดีอะ ผมได้แบบโคตรเยอะ ช่องกลาง คือผมมองว่า ไอดีเนี้ยคือแบบว่าเกียร์ค่อนข้างลั่นแล้ว แต่แค่ มันยังขาดอีกนิดนึงอะ นิดเดียวจริงๆนะครับ เนี่ยอันนี้ผมก็เพิ่งปรับเกมตั้งรับปกติผมใช้แค่ 5 ตัวนี้นะเกมตั้งรับ เพราะว่าไม่ค่อยมีคนมาตีอะดิ ถ้าผมตั้งทีมเต็มอย่างเงี้ย สมมติผมตั้งทีมเต็มนะ ไม่มีคนมาตีผมอะดิ เนี่ย ไม่มีคนมาตี แต่ถ้าผมตั้งแบบเนี้ย ถ้าสมมติตั้งแค่หน้าเดียวอย่างเงี้ย เดี๋ยวจะให้ดูนะ คนก็มาตีอยู่นะ แต่เดี๋ยวนี้บอทโหดมากทุกคนเนี่ย ผมยังแพ้เลยทีอย่างเงี้ย ที่จริงผมไม่ควรแพ้นะ แต่คือผมแพ้อะ บอทโหดมากอะ งงเหมือนกัน เดี๋ยวให้ดูแล้วเนี่ย เห็นไหม ถ้าสมมติผมจัดอย่างเงี้ย คือควรจะมีคนมาตีอยู่ ให้ดูสักคนแล้วกัน นี่ทีมที่ผมแพ้ โอ้เขากดอมตะตั้งแต่แรกเลยเหรอ เขาอัดเลยเหรอ โอ้เขาอัดเลย แล้วบอทไม่กดไอเทมอะไรเลย บอทปล่อยจอยเลย บอทปล่อยจมเลย บอทปล่อยจมเลย บอทบอกมึงใช้อย่างนี้มาใครจะเล่นก็เล่นนะ กูไม่เล่นละหนึ่ง <laughs> บอทแล้วปล่อยจอยเลย เนี่ยแต่ผมเล่นเกมเล่นเองนี่คือผมแบบรู้เลยว่าแบบ เล่นยากอะคือผมก็งงเหมือนกันว่าเอ๊ะทำไมมันยากวะทีมอย่างเงี้ยผมแพ้อะเดี๋ยวให้ดู ผมก็ยังงงอะ แล้วผมก็เล่นดีนะ ผมก็ไม่ได้โยนเนี่ย นี่ผมก็ว่าแบบเมมอยู่อะแต่คือแบบ บอทมันโหดมาก ดูดิ เนี่ย นี่ที่จริงผมไม่น่าพัดก่อนนะ ผมน่าจะยื้อไปก่อน ผมพัดอัดเลย แต่ดูดิบอทเขาแบบ โหดตันอะไรไม่รู้เยอะแยะคุณกินอะ แล้วก็โดนอัดแล้วก็จบพับแพ้ตามนั้น โอ้แต่บอทโหดมากช่วงนี้บอทโหดจริง โอ้ทีนี้ผมก็น่าจะแพ้มั้งเนี่ย เดี๋ยวผมเอา auto ออกดิ มันลั่นมากทุกคนช่วงนี้บอทอะ โอ้โห โอเค ไม่เท่าไหร่แล้วอันนี้ ชิลแล้ว เนี่ยผมว่าทีมแบบค่อนข้างโอเคแล้วทีมผมตอนนี้นะ ที่จริงถ้าจะดองนะ ผมว่าดองไปเปิดเกียร์ช่องกลางอีกสักรอบอะ ช่องกลางยังขาดอยู่ ช่องท้ายอาจจะไม่ต้อง แต่ต้องไปเปิดช่องกลางอีกรอบนึง ช่องหน้าโอเคแล้ว เนี่ยเดี๋ยวให้ดูเนาะ คือ ถ้าจะดอง 3,000 น่ะต้องไปเปิดช่องกลาง เพราะว่าเนี่ยเห็นไหม มันจะมีรองเท้าริวนาซึ่งไม่ควรใช้นะ เนี่ยเป็นเกียร์อย่างเงี้ย มันเหลืองอะนะ เนี่ยช่องกลางก็เป็นรองเท้า ถ้าสมมติจะเปลี่ยนอ่ะ มันตัวนี้มันก็เปลี่ยนได้เห็นไหม รองเท้าเนี่ยก็เปลี่ยนได้ ถ้าต้องการเหรอ ผมต้องการช่องกลางอีกสัก4ชิ้นเลยอะ ถ้าได้ช่องกลางอีกสัก4ชิ้นก็สวย โอ้โห เยอะเลย เพราะว่าเกียร์ชิ้นนี้ก็ ไม่ค่อย ที่จริงถ้าดองตั้งแต่ตอนนี้ก็ได้นะ งั้นผมดองเลยดีกว่า เริ่มตั้งแต่วันนี้ทุกคน เป็นกำลังใจให้ผมด้วย ไอดีบากิจะดอง แล้วก็จะพยายามอัปเดตแล้วกันเนาะ ไอดีบากิ ไม่รู้ถึงตอนนั้น meta จะไปถึงขนาดไหนละ แต่เกียร์เนี่ย ไม่ตก meta อยู่แล้วนะ ผมกล้าพูดเลยนะ เพราะว่าอย่างในท้ายของดัตอย่างเงี้ย ตำนานบางคนก็ยังใช้อยู่นะครับ หรือว่า ถ้าผมมีผมก็ใช้นะ ซึ่งเกียร์มันตก meta ยากครับ ส่วนตัวละครเนี่ย ตามกาลเวลาแหละเนาะ มันก็ตัวใหม่ๆ มันก็ต้องใช้ลายกว่าตัวเก่าๆ แต่อันนี้มันก็ไม่ใช่ทุกตัวนะ ว่า ทุกตัวมันจำเป็นต้องเก่งกว่าตัวใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะ มันก็ไม่ใช่ทุกตัว แต่ส่วนมากแล้วกัน ส่วนมากมันก็จะทำให้ดีกว่า แต่ถ้าตัวใหม่มันทำมาโกงมาก มันก็จะล้มบัลลังก์ไม่ได้นะ มันก็จะกลายเป็นตัวที่เก่งแต่ไม่ได้ เก่งกว่าตัวเก่าอะ แต่มันก็ไม่ได้กากอะ แต่ผมเสียดายอย่างเดียวเลยโคนี่อะ summon มัน ผมนึกว่า damage จะเท่ากับตัวหลักอะ ผมนึกว่ามันจะเป็นตัวหลักโคลนมาอีกตัวหนึ่งอะแบบใช้ skill summon ตัวเองออกมาอะไรอย่างเงี้ย แต่ไม่ใช่อะ summon มันแบบ เป็น summon ที่เน้นป่วนอะไม่ได้เป็นเน้น damage ไง ผมก็เลยผิดหวังมากเลย ตอนแรกผมอ่านแค่ skill อะยังไม่ได้ลอง test hyper ไง แล้วก็ไม่ได้ดูด้วยนะ ก็คือแบบเนี่ย skill แม่งโคตรเขียนมาโคตรดีอะ แต่พอไปใช้จริงแล้วแบบ ไม่ได้เหมือนที่คิดไว้ไอโคนี่อะน่าเสียดาย แต่ไม่ได้มันก็เก่งนะครับ แต่คือถ้ามันเป็นแบบที่ผมคิดไว้อะ tier มันจะเท่ากับบอสมืดเลย แต่คือมันไม่ได้เป็นเหมือนที่ผมคิดไว้ไง tier มันก็เลยอยู่แค่เก่งอะนะ มันไม่ได้โกงอะ เสียดายมากเลยอะ summon เหลืองอะดิ <laughs> ถ้ามันจะ buff นะ ผมแนะนำให้มัน buff summon ผมติดแค่อย่างเดียวเลยคือ summon ถ้า summon มันดีคือทุกอย่างจบ เรื่องเงียบ แต่คือ summon มันห่วย มันติดอย่างเดียวเลย ตัวผมชอบหมดแล้ว ติดแค่ summon แล้วจุดขายของน้องคือ summon ด้วย ทำ summon ออกมาได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ โหจะกันอยู่ไหมเนี่ย ไม่อยู่แฮะ เปิบเปิบอัดเลย อัดอัด เนี่ยบอดปล่อยจม นี่คือบอดปล่อยจมนะ บอดบอกไม่ได้ละ ยากว่ะ นี่ปล่อยจมก็โดน เราผมหลาว ผมหลาวพังไง ผมหลาวพัง ที่จริงถ้าผมปรับอะผมจะ ถ้าสมมุติว่าเจอทีมที่ไม่มีตัวบินอะก็จะต้องปรับโอลิเวอร์มาแทนตัวการบินผมนะ แต่ว่าไม่เป็นไรช่างมันเถอะ ใส่อย่างงี้ก็ได้ ขี้เกียจปรับหน้าทีมบ่อยนะ เนี่ยแต่ผมบอกเลยว่าคนกินอะ 9 ดาว max ต่างกับ 9 ดาวธรรมดาเยอะมากอะ คือแบบพอผมแบบสลับไม่ใช่ดิพอผมทำ9ดาว max นี่คือแบบ โคตรลั่นอะ โหดมากอะ สมแล้วที่ผมให้ 16S ตัวมันโคตรโหด ตอนนี้ก็ยังโหดมากอยู่ดีนะ นี่นะผมงกไอเทมไง แล้วจะฟันเหลืองเอา เฮ้ยเฮ้ย โดนอะไรอ่ะ โอ้โหเหลืองเอาจะเหลืองเอา เอาหน่อยเว้ยบอสแบกหน่อย โอ้ยหมายแล้วแตกหมดที <laughs> โอ้ งกไอเทมทีเหลืองเลย โอ้โหบอทเจ้าโหดก็โหดเลยโอ้โหเหลืองเตอะ จุดจบคนงกไอเทม โอ้ จบเลยชีวิต เนี่ยถ้าสมมติเนี่ยผมจะสลับ เอาโอลิเวอร์มาแทนตัวกันบินนะ โอ้โห ถ้าดองตั้งแต่ตอนนี้ ไปเปิดช่องกลางนี้จบเลย รอกัน รอดูผมดองผมจะดองไหวหรือเปล่า ใครจะดองก็ดองเป็นเพื่อนผมได้นะ จะพยายามดองให้ได้ อย่างน้อยมันก็มีจุดหมายเว้ย เริ่มจากสัปดาห์นี้160ก่อนเลย160เพชร <laughs> โอ้โหมันใบอะไรเยอะแยะน่ะ นี่ไงบอทตานี้ก็ไม่ได้ตึงนะครับ ถ้าตาตึงเราไม่ใช้ไอเทมเนี่ยคือมันโดนบอท ย่ำประจอมเลยนะครับ ตัวระเบิดอ่ะ มันก็จะเหลือง เอาเว้ย สัปดาห์นี้ต้องเพชรหนึ่งเว้ยโอ้โหอะไรครับเนี่ยแม่ทั้งตี้ไปก่อนเลย โอเคชิวๆเลย ขออนุญาตถอดออโต้ออกขออนุญาตเมม นี่ไง นี่ไงเจอคุณกินผมไม่ดี เฮ้ยผมขออนุญาตอัดเลยอัดเลย อัด โอ้โหอัดเลยอัดเลยวัดเลยวัดเลยไม่วัดก็วางกันมาดิ วัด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 เลยวัดเลยวัดเลย มาดิ วัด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 ต้องวัดแล้ววัด ทีเขาก็ตึงนะเนี่ยคนเนี้ย นี่ไง Ranger หมดบ้านแล้ว เรียบร้อย ไป เพชรหนึ่งเว้ย เฮ้ย นี่นะดูนะเกียร์เขาก็ไม่ค่อยลั่นนะ เดี๋ยวดู เฮ้ยหรือว่าเฮ้ยลั่นอยู่นะเนี่ยทำเป็นเล่น พอๆผมเลยปะเนี่ย ไม่เสี่ยงดีกว่า ไงดีวะทุกคน โอ้โห นี่คุณลั่นเลยเหรอเนี่ย เฮ้ย แต่ถ้าบอทมันโหดจะถอดจะโหดมันก็โหดเลยอะ เฮ้ย เกียร์นี่เหลืองเลย เหลืองเหลือง มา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  ไหวไหว โอเค ดู แหลก แหลกคือ อย่างที่ผมบอกนะ บาวมายากลน่ะ ถ้าเกียร์ไม่ถึงมันจะเป็นแค่ตัวถ่วงทีมตัวหนึ่งเลยอะ ถ้าเกียร์ไม่ถึงอะนะ มันจะเป็นตัวถ่วงตัวหนึ่งเลย แต่ถ้าเกียร์ถึงมันก็จะเป็นตัวแบกตัวหนึ่งเลย ไม่งกไอเทมเว้ย เต็ม max เว้ย max value อะ max value อะ เนี่ยดูดิ เนี่ย บอทช็อตมันจะโหดมันก็พลิกได้เลยอะ เฮ้ย เฮ้ย ไม่ขึ้นว่ะ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวรอ ตอนกลางคืนอีกรอบหนึ่ง โชะ ไม่รับเลย เฮ้ย โอ้โห เก็บได้30วัน เกือบไปแล้ว ผมเกือบไปละ ไอหีบนี้เกือบหายไปแล้ว 30วัน โอ้ เดี๋ยวต้องไปทำ quest อีกนะครับ เพิ่งกลับมา run โอเค เอื้อหลับ นี่ผมยังไม่ได้เข้ารอเลย ปึ๊บ โอเค หมด โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ รอชม ไอดีบากินะครับว่า จะลั่นไหม ถ้าเก็บเพชรอีกรอบหนึ่งผมว่าลั่นมาก แต่ว่า ผมก็ขี้เกียจอะเอาจริงๆ แต่จะพยายามแล้วกันนะ นี่ไง ก็รู้อยู่นะครับว่า ผมแบบเมนมอสมืดขนาดไหนอะถึงขั้น มีนี่ สีเทาอะ ท็อปนา ได้สีเทานี่ยากนะ แต่สีทองนี่ยากกว่าไอ้สีเนี่ย เนี่ยเมนมอสมืดขนาดไหนตั้งเลยตั้งโปรเลย โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้ครับใครที่ชอบฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยเก็บเพชร